เฮ้ยอะไรกูวะ เฮ้ยอะไรกูวะ ก็มาเตือนกำลังพลภายในค่ายนะครับ ขับรถจักรยานยนต์ภายในค่าย ขับด้วยความระมัดระวัง อย่าใช้ความเร็ว หนักนิด เบาหน่อย ให้อภัยซึ่งกันและกัน เฮ้ยอะไรกูวะ เฮ้ยอะไรกูวะ
นั่นว่าหรอวะบอกหลายเที่ยแล้วย่ำขี่จะขี่เร็วเห็นบ่น่ะถีแล้วถีแล้ว
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng neng neng.
กูเองรู้ไหมเนี่ย ขับรถในค่ายอ่ะเขาห้ามขับเกินสี่สิบมันมีความผิด มันมีความผิด มันมีความผิด ขออนุญาตแก้ไขครับ
คนดีชอบแก้ไข คนอย่างเราไง ชอบแก้เธอ